ของกระทรวง ได้ดีกว่า ก็จริงๆอันนี้จากมุมมองของ คนที่ชอบเขียนบล็อกนะคะแล้วก็บางครั้งที่เขียนเนี่ยโอเคมันฟุ้งซ่านมากแต่ว่าบางเรื่องที่อยากจะเขียนก็พยายามจะทำในลักษณะที่ เป็นการรายงานข่าวก็พยายามคือตัวเองอยู่ใน งานประจำที่อยู่ในไฟแนนซ์นะคะแล้วก็เป็นธุรกิจที่คนหลายๆคน อาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่ามันมีความเข้าใจผิดเยอะมากแล้วก็คนในไฟแนนซ์เองก็ส่วนใหญ่ก็ยุ่งมากไม่มีเวลาจะไปเขียนอะไรหรือเล่าอะไรให้ใครฟัง เพราะฉะนั้นคิดว่าจุด คือบล็อกเนี่ยจริงๆข้อดีอันของมันก็คือว่าไม่ว่าคุณจะเขียนเรื่องอะไร ด้วยเปื่อยขนาดไหนไร้สาระขนาดไหนเนี่ย มันสามารถทำหน้าที่ในการสื่อความจริงนะคะในแง่ของคือสมมติว่าคุณทำงานเป็นพยาบาลอย่างเงี้ยอยู่ดีๆวันหนึ่งมีเรื่องเลวร้ายในโรงพยาบาลเกี่ยวกับรัฐอะไรที่อยากจะแบบเล่าให้คนอื่นฟังอย่างเงี้ยมันก็สามารถจะมาเขียนลงบล็อกได้แล้วก็ คิดว่าในแง่ของโมเมนตัมเนี่ยมันก็สามารถสร้างได้เร็วมากอย่างเราก็เห็นมาแล้วว่าบล็อกแท็กเนี่ยมันกระจายไปเร็วขนาดไหนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังของบล็อกเกอร์ในแง่ที่เป็นสื่อพลเมืองเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูง อันนี้ เขียนคร่าวๆในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าสำคัญว่าเป็นจรรยาบรรณถ้าเราจะพยายามเขียนเรื่องที่เป็นการสื่อการเหมือนเราเป็น journalist คนหนึ่งเนี่ยเราจะทำยังไงต้องบอกว่าตัวเองไม่ได้ทำได้ทุกอย่างนะคะนี่คิดว่า กำลังพยายามทำอยู่ ประเด็นแรกเลยก็คือว่าคุณต้องมี accountability นะคะคือความรับผิดจริงๆแล้วก็คืออันแรกเลยก็คือว่าพยายามเขียนในสิ่งที่คุ้นเคยหรือไม่ก็ทำการบ้านมาเยอะๆนะคะไม่ควรจะใช้ข้อมูลอะไรที่มันเป็นข้อมูลที่คนอื่นเขาพูดมาอีกทีหนึ่งนะคะก็ควรจะเน้นข้อมูลที่เป็นพื้นฐานแล้วก็เวลาลิงก์ก็ลิงก์ไปที่ตัวข้อมูลเลยคนอื่นจะได้ช่วยกันเช็คอะไรได้นะคะแล้วก็แยกแยะ ความแตกต่างก็คือข้อมูลอะไรที่เป็น objective จริงๆเนี่ยออกมาจากความเห็นส่วนตัวให้ชัดเจนนะคะคนอ่านจะได้รู้ว่า อะไรเป็นอะไรนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วในเรื่องของความเป็นกลางเนี่ยส่วนตัวมองว่ามันไม่ได้จำเป็นที่คุณจะต้องเหมือนกับ พยายามคล้ายๆกับว่าเราไม่มีจุดยืนนะเราแสดงข้อมูลเฉยๆแล้วเราไม่ได้ฟันธงหรือเราไม่ได้มีการ สรุปอะไรจริงๆคิดว่าส่วนตัวว่ามันแล้วแต่เรื่องนะคะก็คือสมมติถ้าคุณดูจากข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยแล้วคุณคิดว่าอันนี้มันแย่คุณก็ควรจะพูดว่ามันแย่นะแต่ว่าให้ชัดเจนว่านี่คือจุดยืนแล้วก็คิดว่าประเด็นนี้มันค่อนข้างสำคัญในโลกของบล็อกก็เพราะว่าอย่างนึงที่สังเกตเวลาอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ย วิชานึงที่เคยเรียนเขาเคยบอกว่า bias อันนึงของ วงการหนังสือพิมพ์ก็คือว่าไม่ว่าจะรายงานข่าวอะไรเนี่ยนักข่าวจะมีความรู้สึกว่าจะต้องเสนอความเห็นสองด้านนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่ามีปรากฏการณ์อันหนึ่งหรือข่าวชิ้นหนึ่งเนี่ยทั้งๆที่จริงๆสมมติว่าสมมติเป็นเรื่องคอร์รัปชันแล้วกันนะคะทั้งๆที่ข้อมูลบอกว่าอันนี้คือคอร์รัปชันนักข่าวก็ยังจะพยายามไปหาอย่างน้อยสมมติว่า1 ในล้านคนที่คิดว่าไม่ใช่คอร์รัปชันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเสนอข่าวเสร็จแล้วเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ ดูเหมือนกับว่าจริงๆมัน50-50ทั้งๆที่จริงๆมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยในโลกของบล็อกมันไม่มีข้อจำกัดนั้นมันก็อยากให้แสดงจุดยืนนะคะคิดว่าการแสดงจุดยืนนี่เป็นสิ่งดีนะคะแต่ว่าต้องมีพื้นฐานของข้อมูลจริงๆนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงคือถ้าเกิดจะ ใช้การไปสัมภาษณ์คนอะไรอย่างนี้หรือว่า อยู่ในที่ทำงานแล้วอยากจะอ้างเจ้านายหรืออะไรเงี้ยก็อยากจะคิดว่าเป็นเรื่องที่จะต้องระวังเหมือนกับนักข่าวทั่วไปก็คือพวกความลับของแหล่งข่าวแล้วก็เคารพสิทธิส่วนบุคคลเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเข้าข่ายจรรยาบรรณไหมมันเป็นเหมือนกับไอเดียแล้วก็ข้อเสนอแนะมากกว่าก็คือจริงๆแล้วคิดว่าถ้าเกิดมีใครที่อยากจะเขียนบล็อก เพื่อคือในฐานะที่เป็นผู้สื่อข่าวคนหนึ่งเลยนะคะหรือว่าเล่าเรื่องแย่ๆในวงการตัวเองเลยเนี่ยก็น่าจะลองดูว่าเราอยากจะปกปิดตัวตนแค่ไหนก่อนที่จะสร้างบล็อกนะคะคือถ้าเกิดว่าคือตอนนี้เราก็ทราบว่าคือประเทศเราก็มีอิทธิพลในด้านที่มีอะไรต่างๆแล้วก็ ขณะที่ตอนนี้เรายังไม่มีกฎหมาย คือถ้าภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า whistleblower protection ก็คือกฎหมายคุ้มครองผู้ให้เบาะแสคอร์รัปชันนะคะเรายังไม่มีกฎหมายรวมกลุ่มการฟ้องแบบรวมกลุ่มคือ class action law เรายังไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องระวังตัวนิดนึงนะคะก็ในซีดีที่ทางกลุ่มต่อต้านการเซ็นเซอร์หรือแฟกต์ที่จะเผยแพร่โดยคุณ CJ มันก็จะมี บทความอะไรเกี่ยวกับการสร้างบล็อกแบบนิรนามเอาไว้นะคะเผื่อใครสนใจว่าจะปกปิดตัวตนยังไงนะคะแต่ถ้าไม่มีความเสี่ยงอันนั้นแล้วเนี่ยก็คิดว่าก็ควรจะใช้ชื่อจริงนะคะเปิดเผยว่าตัวเองทำงานอะไรที่ไหนเพื่อให้มันก็คนอ่านได้เชื่อถือระดับหนึ่งแล้วก็เพื่อความโปร่งใสนะคะ แล้วก็เวลาเขียนถ้าสมมติเราจะทำบนผู้สื่อข่าวเนี่ยก็น่าจะเน้นเรื่องที่สื่อกระแสหลักไม่นำเสนอนะคะอันนี้ก็คิดว่าคืออย่าไปพยายามลิงก์ไปลิงก์มาอย่างเดียวเพราะว่าต้องคิดว่าคนอ่านเขาก็อ่านหนังสือพิมพ์อะไรอยู่แล้วนะคะพยายามเน้นหรือว่าถ้าเป็นเรื่องที่สื่อกระแสหลักนำเสนอเนี่ยก็น่าจะมีมุมมองหรืออะไรที่เป็นส่วนตัวหรือว่าเป็นเรื่องที่เขายังไม่ได้เขียนถึงนะคะ แล้วก็อ้างตัวเองก็แน่นอนว่าดีกว่าอ้างคนอื่นนะอะไรที่เราเจอมาเอง นะคะแล้วคิดว่าก้าวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นไอเดียฝากไว้นะคะจริงๆคือหัวข้อที่อยากจะถ้ามีเวลาพูดคุยกันก็คือว่า คือพอถึงระดับนึงเนี่ยพอเราทำอะไรอย่างนี้ส่วนตัวเนี่ยมันก็จะรู้จักกันเป็นเครือข่ายไปแล้วถ้ามันเครือข่ายถึงจุดนึงเนี่ยก็อยากจะให้มีช่องทางใหม่เลยในการที่จะแสดงพลังของเครือข่ายนะคะเช่นถ้าเป็นเมืองนอกก็จะมีพวก indymedia.org นะคะเป็นการรวมตัวของนักข่าวจากหลายๆประเทศแล้วก็เมื่อกี้มีการพูดถึงไปแล้ว ohmynews.com อันนี้เป็นเครือข่ายข่าวพลเมืองของเกาหลีใต้นะคะซึ่งมีคนเขียนให้เนี่ยเยอะมากนะเป็นหลักแสนคนนะคะแล้วก็อีกอันหนึงก็เป็นตัวอย่างของคือเข้าใจว่าในที่นี้แหละท่านคงเป็น geek นะคะคือ เมื่อตัวเองก็เป็น geek คนหนึ่งในแง่ของความสนใจด้านไอทีอะไรมันก็จะมีองค์กรอย่าง geekcause.org ซึ่งก็คือว่าพยายามหาคนที่มีความสนใจใกล้เคียงกันไปคิดค้นโปรเจกต์ที่จะช่วยสังคม ให้เป็นรูปธรรมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะฝากโทษทีเลยเวลาไปนิดนึง นี่เป็นปัญหาหนึ่งก็คือพูดมาก ค่ะก็คือ มีคนหลายๆคนเคยเขียนอีเมลมาคล้ายๆกับว่าตัดพ้ออะไรอย่างเงี้ยนะว่าประมาณว่าเนี่ยจะเขียนคือเขาพยายามเขียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าจะเขียนไปทำไมเรื่องมันเหมือนกับว่าคนอ่านก็นิดเดียวมีอยู่คนละ10 คนอะไรอย่างเงี้ยนะก็ชอบ quote ของเดวิดมิเชลในหนังสือนิยายชื่อ Cloud Atlas นะคะ ก็จริงๆมีตัวละครสองตัวตัวละครตัวนึงเป็นพ่อเขาบอกว่าเนี่ย your life amounted to no more than one drop in the limitless ocean บอกว่าเนี่ยแกเป็นแค่แบบหยดน้ำหยดนึงในทะเลนั่นเองไปคิดอะไรมากนะลูกก็ตอบว่า well, what is an ocean but a multitude of drops คือหมายความว่า basically คือทะเลเนี่ยมันก็ประกอบด้วยหยดน้ำต่างๆนั่นแหละเพราะฉะนั้นคิดว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่มี impact คือมันเหมือนกับว่า ถึงจะมีคนอ่าน5 คน 10 คนต่อวันเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าแค่หนึ่งใน10 คนนั้นเขาเกิดแรงบันดาลใจหรือว่าเกิด รู้สึกว่านี่เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์อะไรเงี้ยเขาก็ไปเผยแพร่เองนะคะมีตัวอย่างเล็กๆจาก เว็บตัวเองที่เคยทำก็คือตอนนี้ทิ้งร้างก็คือ Underdog เขาได้ Underdog เนี่ยก็คือตอนที่ทำก็เป็นแบบ ก็ให้คนมาโหลดเกมนะคะก็ไม่คิดอะไรบ้างให้คนมาโหลดเกมทีนี้มีแล้วก็มันก็มีคนเขียนมาด่าอีเมลด่านี่ได้มันเป็นร้อยเลยนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย คือเกมพวกนี้มันผิดกฎหมาย คือไม่ใช่แบบว่าเกมใหม่เอี่ยมนะคะแต่คือกฎหมายที่ว่ากฎหมายที่สุดมันงี่เง่านะคะคือเกมแบบเกม10 ปีไปแล้วตอนนี้DOS ก็ไม่อยู่แล้วก็ยังผิดกฎหมายอยู่อะไรเงี้ยแต่ก็มีคนเขียนมาด่าเพราะว่าจะต้องเอาเกมพวกนี้ไปใส่ ไอ้พวก GeoCities ฟูอะไรเต็มไปหมดเลยเพราะว่า ตอนนี้ยังไม่มีเซิร์ฟเวอร์เองแล้วก็มีคนก็เขียนมาด่าว่าทำไมจะดาวน์โหลดอันนี้ถูกลบไปแล้วลิงก์หายโหลดก็ช้าอย่างเงี้ยเจอเยอะมากนะคะก็รู้สึกมีอยู่ช่วงนึงก็แบบท้อแท้มากเลยจะเลิกทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนึงก็ได้อีเมลจาก คนที่เข้ามาดาวน์โหลดเกมคนนึงเขาบอกว่าเนี่ยเขาเขียนว่าขอบคุณเพราะว่าเขาเป็นคนตาบอดแล้วก็ ไปเจอว่าใน Underdog เนี่ยมี section ที่เป็นเกม text only นะคะเกม adventure เก่าๆเขารู้สึกว่ามันทำให้เขารู้สึกมีกำลังใจแล้วเหมือนว่ามีคน คือเราอ่านแล้วเราก็แบบคือเราไม่เคยตั้งใจสร้างเว็บเพื่อคนตาบอดไงนึกออกไหมนะแล้วก็คือจริงๆก็ยกเป็นตัวอย่างว่ามีคนอย่างนี้แค่คนเดียวเนี่ยมันก็ทำให้ อะไรต่างๆที่เราทำไปนะมันก็ มีกำลังใจนะคะแล้วก็คุ้มค่าที่จะทำนะ แล้วก็ที่เหลืออีกสอง quote ที่ชอบมากก็อันนี้ quote ของ Mother Teresa บอกว่า "There are no great things นะคะ only small things with great love" นะคะมันไม่มีสิ่งใหญ่ๆหรอกในโลกนี้มันมีแต่สิ่งเล็กๆที่เราทำแล้วเราทำด้วยความรักนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งของท่านกุหลาบสายประดิษฐ์นะคะบอกว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยก็เหมือนกับ ผู้คนที่ถืออาวุธอยู่ในมือ คนที่ถืออาวุธที่มีเกียรติยศคนถืออาวุธที่มีเกียรติยศเนี่ยจำต้องมีจรรยาและธรรมะในการใช้อาวุธ นะคะงานหนังสือพิมพ์ก็เช่นเดียวกันก็คือว่ารับผิดชอบในสิ่งที่ต้องเขียนนะคะใช้ข้อมูลเป็นหลัก